วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าพณท่านนายเหงียนฝูจ่องประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม ประเทศไทยตระหนักในคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือที่ใกล้ชิดกับเวียดนามความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคนับวันจะเจริญงอกงามอย่างรวดเร็วข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองยิ่งขึ้นสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเปิดทำการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน เจ็ดสิบห้า คน นักเรียนมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากต้องย้ายตามผู้ปกครองที่ไปรับจ้างต่างถิ่น ทำให้การเรียนไม่ต่อเนื่อง จึงแก้ไขโดยการสอนเสริมในช่วงหลังเลิกเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid19 ที่โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอน ได้ส่งครูตชด.ไปเยี่ยมนักเรียนถึงบ้าน พร้อมนำถุงยังชีพที่บรรจุตำราเรียนพร้อมแบบฝึกหัด และสมุดฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายไปให้นักเรียน รวมถึงแจกเมล็ดพันธุ์ผักให้ปลูกไว้รับประทาน เมื่อสถานการณ์ของโรคคลี่คลายได้เปิดทำการสอนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมจัดมาตรการป้องกัน โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน แจกหน้ากากอนามัย พร้อมจัดเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือให้ทุกห้องเรียน และในช่วงการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนได้ให้เจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้แก่ชุมชน และหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดน ให้ช่วยกันเฝ้าระวัง ทั้งนี้ที่ผ่านมายังไม่พบการแพร่ระบาดของโรคในโรงเรียน เนื่องจากที่ตั้งของโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปิด ผู้ปกครองที่เป็นแรงงานต่างชาติพักอาศัยอยู่แบบไม่เคลื่อนย้าย โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมโครงการตามพระราชดำริอาทิ การประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กโดยผู้ปกครองนักเรียน การแปรรูปอาหารและถนอมอาหารที่กลุ่มแม่บ้านนำผลผลิตการเกษตรในท้องถิ่นมาแปรรูป เช่น ทำเค้กกล้วยน้ำว้า เฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้า และหมี่กรอบน้ำสับปะรดเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของกลุ่มแม่บ้านมาร่วมจัดแสดงอาทิ ขนมพื้นเมือง อาหารทะเลแห้ง ด้านการเรียนการสอนมีการสาธิตการสอนวิชาศิลปะแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและต่อยอดสร้างสรรค์เป็นลายศิลปะบนเสื้อยืด ส่วนกิจกรรมสหกรณ์สอนให้นักเรียนทำบัญชีประจำวัน เพื่อปลูกฝังให้รู้จักการออมและการลงทุน ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้การทำเกษตรผสมผสาน โดยปลูกพืชหมุนเวียนและผักสวนครัวพร้อมเลี้ยงไก่พันไข่และปลาดุกในบ่อซีเมนต์ซึ่งมีผลผลิตเพียงพอต่อการบริโภค ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริในการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้ดีขึ้นทั้งด้านการศึกษาสุขอนามัยและวิชาชีพพื้นฐานที่จำเป็นที่สามารถพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนปัจจุบันได้ขยายผลสามารถสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จโดยบ้านเขาเจ้ามีประชากร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปเมื่อเจ็บป่วยในเบื้องต้นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาเจ้าที่อยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายของสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายภัคพลศรีสาและนางสาวอรนลินลีลาบุรณธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านหนองแดนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารและครูเพื่อติดตามความคืบหน้าการบริหารโรงเรียนรวมถึงรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคเพื่อให้เป็นไปตามผลสัมฤทธิ์ของงานต่างๆที่ได้ดำเนินการตามแผนงาน จากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านสุขสำราญตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานและประชุมรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนพร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวนสิบทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจแก่นักเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ช่วงบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปที่โรงเรียนพิไกรวิทยาตำบลคลองพิไกรอำเภอพรานกระต่ายโดยได้ร่วมประชุมรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินการรวมถึงข้อเสนอแนะในการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่จากผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนให้โอวาทกับคณะครูและเจ้าหน้าที่ถึงการบริหารจัดการรวมถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาให้เป็นไปตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้สร้างเด็กให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรมที่เป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง